สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมนต์สิทธิ์ทำบุญสงกรานต์หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังมนต์สิทธิ์คำสร้อยที่หลายคนยกให้เป็นเจ้าพ่อเลขดีไม่เคยทำให้แฟนๆที่กำลังตั้งตารอต้องผิดหวังจริงๆซึ่งใกล้วันลุ้นผลสลากกินแบ่งรัฐบาลทีไรมนต์สิทธิ์ก็มักจะโพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่ตนเองซื้อลงโซเชียลเกือบทุกรอบและแฟนๆก็ติดตามต่างก็ซื้อเลขตามกันเป็นจำนวนมากซึ่งล่าสุดมนต์สิทธิ์คำสร้อยได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่า สิบสาม เมษายนบรรดาลูกชายผมไปทำบุญที่วัดหัวลำโพงสาธุเฮงๆนะเสี่ยงเซียมซีได้ สี่หนึ่ง กับ สองเจ็ด ลองเอาไปเสี่ยงดูนะถูกไม่ถูกไม่ว่ากันโอเค ซึ่งเลขที่คุณมนต์สิทธิ์เสี่ยงได้ก็คือเลข หนึ่งสี่ กับ สองเจ็ด นะคะฟังอีกครั้งนะคะ หนึ่งสี่ กับ สองเจ็ด ค่ะถ้าใครชอบเลขนี้ก็ลองเอาไปเสี่ยงดวงกันดูนะคะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ